สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาวอาอีดะห์ มะแซ ครูโรงเรียนอนุบาลนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลนราธิวาส เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนราธิวาส โรงเรียนอนุบาลนราธิวาส มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คน และมีครูบุคลากรทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน โรงเรียนอนุบาลนราธิวาส ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล มีระบบการบริหารและการประกันคุณภาพภายในยอดเยี่ยม จนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award อีกทั้งยังมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติของทุกวิชาสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ทำให้มีผู้ปกครองจำนวนมาก นิยมส่งบุตรหลานเข้าเรียนในโรงเรียนอนุบาลนราธิวาส เกินแผนการรับนักเรียนของทุกปี สำหรับดิฉันได้รับหน้าที่ให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จากการจัดการเรียนการการสอนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ดิฉันได้พบปัญหาหลายอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของทักษะสี่ทักษะ ทักษะการฟัง ทักษะด้านการพูด การเขียน หรือแม้กระทั่งทักษะการอ่าน นอกจากสี่ทักษะนี้แล้ว ยังมีเรื่องของสมาธิของนักเรียน และพฤติกรรมต่างๆของนักเรียนอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการพูดสื่อสาร นักเรียนไม่ค่อยมีความกล้าในการพูดสื่อสาร เนื่องจากเป็นภาษาที่นักเรียนไม่ได้ใช้ทุกวันและไม่ได้ใช้ประจำ ทำให้นักเรียนไม่กล้าที่จะพูดสื่อสารด้านภาษาอังกฤษ สอง เรื่องของทักษะการอ่าน โดยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะอ่านหนังสือไม่ออก นักเรียนจะอาศัยทักษะการจำ ซึ่งจำจากภาพ แต่พอคุณครูนำคำมาโชว์ให้นักเรียนดู นักเรียนจะไม่สามารถอ่านได้ แต่ถ้าคุณครูเปลี่ยนจากการโชว์บัตรคำเป็นการโชว์บัตรภาพ นักเรียนจะสามารถบอกได้และพูดได้ว่ามันคือคำว่าอะไร แปลว่าอะไร ส่วนทักษะในเรื่องของการเขียน นักเรียนจะไม่สามารถเขียนได้ นอกจากว่าคุณครูจะยกตัวอย่างและให้นักเรียนเขียนตาม แต่ยกเว้นว่าจะเป็นคำศัพท์พื้นฐาน ง่ายๆที่นักเรียนพบบ่อย พบประจำ นักเรียนถึงจะสามารถเขียนได้ ส่วนทักษะในเรื่องของการฟัง โดยส่วนใหญ่แล้ว นักเรียนจะถ้าพูดแบบเร็วๆ นักเรียนจะไม่สามารถแปลได้ หรือว่าอธิบายได้ แต่ถ้าครูเปลี่ยนเป็นการพูดให้ช้าลง นักเรียนก็จะสามารถตีความหมายได้ หรือว่าเดาคำจากคำที่ครูทำท่าทาง หรือว่าใบ้จากคำที่ครูโชว์คำขึ้นมาได้ นอกจากนี้แล้วเรื่องของสมาธิก็สำคัญ โดยส่วนใหญ่แล้วเด็กป หนึ่ง จะไม่ค่อยมีสมาธินาน อยู่ได้ประมาณแค่ สามสิบ นาที เลยจาก สามสิบ นาทีสมาธิของนักเรียนจะเริ่มไปทางอื่นแล้ว เรื่องนี้คุณครูก็ต้องใช้วิธีการจัดกิจกรรมหรือว่าหากิจกรรมใหม่ๆ อย่างเช่น เพลง กิจกรรมเกม ถึงจะทำให้นักเรียนมีสมาธิและมีเอ่อความกระตุ้นที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น ส่วนพฤติกรรมต่างๆ เช่นตัวอย่างเรื่องของการแสดง เอ่อความกล้าแสดงออกหน้าชั้นเรียน โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าสังเกตนักเรียนจะมีความกล้าออกมาหน้าชั้นเรียน แต่เวลาครูให้พูด นัก- นักเรียนจะพูดด้วยเสียงที่เบา เนื่องจากว่านักเรียนไม่กล้าที่จะเปล่งเสียงออกมา เพราะกลัวว่าเปล่งเสียงออกมาแล้วจะเปล่งเสียงผิด หรืออาจจะทำให้เพื่อนๆที่ เอ่อ อ่านเป็นพูดเป็น จะมีการหัวเราะ ทำให้นักเรียนที่มีปัญหาไม่กล้าที่จะเปล่งเสียงออกมา ดังนั้นคุณครูก็จะคอยเตือนคอยกระตุ้น แล้วก็คอยชี้แนะให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก อาจจะมีการเสริมแรงในหลายๆอย่างเข้ามามีส่วนร่วม อ่า สำหรับแรงบันดาลใจ ดิฉันได้เลือกเรื่องของ how many การถามถึงจำนวน เนื่องจากว่าดิฉันได้เห็นว่านักเรียนมีความรู้พื้นฐานหรือว่าความรู้เดิม ที่ได้เรียนมาตั้งแต่อนุบาลเรื่องของจำนวน ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบ นักเรียนจะรู้จักจำนวนเลขหนึ่งถึงเลขสิบได้ ดังนั้นดิฉันจึงเอาเรื่องของ how many การถามและตอบเกี่ยวกับจำนวน มาใช้ต่อยอดจากความรู้เดิมของนักเรียนที่มีอยู่ พอดิฉันใช้เรื่องของการ ถามถึงจำนวนสิ่งของตั้งแต่ สอง จำนวนถึง จำนวน สิบ นักเรียนจะสามารถ ต่อยอดได้ สามารถที่จะ พูดได้ตอบได้ตามสิ่งที่คุณครูได้อธิบายไป จากการจัดการเรียนการสอน คุณครูก็ได้ นำกิจกรรมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมเพลง กิจกรรมงานเดี่ยว งานคู่ หรือแม้กระทั่งกิจกรรมนำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อฝึกทักษะทั้งสี่ทักษะให้นักเรียนได้ทั้งได้ครบทั้งสี่ทักษะ ผลปรากฏว่าจากการจัดการเรียนการสอน นักเรียนมีสนุกให้มี ความกระตุ้นที่อยากจะเรียนในชั่วโมงถัดไป และมีการทำใบงานได้ถูกต้อง ร้อยละแปดสิบขึ้นไป สำหรับดิฉัน ขอ จบ การพูดคลิปแรงบันดาลใจเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ